กราบสวัสดีพี่พี่ FC ช่องมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านยอดนิยมนะครับ วันนี้นะครับก็เพิ่งกลับจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ก็ได้ไปเช่าพระที่บ้านคุณตาท่านหนึ่งนะครับ เป็นลูกค้าของทางร้านเรานะครับพี่นะครับ ก็ได้พระมาแบ่งปันพี่พี่ FC หลากหลายรายการนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ สนใจโทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองระฆังนะครับ พี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นรูปเตารีดนะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองระฆังสวยๆเหมือนแบบกระไหล่ทองสวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับพี่ดูนะครับ กระไหล่ทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญนะครับ รูปทรงหลวงพ่อพรหมนะครับ เป็นเตารีดนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ พี่นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ วัดช่องแคนะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ แบ่งปันนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ พี่นะเอาไป700 บาทนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญหน้าพ่อแก่นะครับ เขียนว่าที่ระลึกพิธีไหว้ครูนะครับ ปี13นะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นตะโพนนะครับ นี่ครับ เหรียญสวยๆเลยนะครับ เป็นเหรียญพ่อแก่นะครับ นี่ครับ สวยๆคมๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญทรงเสมานะครับ หน้าพ่อแก่นะครับ เป็นเสียนพ่อแก่นะครับ นี่ครับ ปี13นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เหรียญสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ เอาไป700 บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ เอาไป700 บาทนะครับ ต่อมานะครับ เหรียญหลวงปู่สุขนะครับ พี่ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ หลวงปู่สุขด้านข้างกระบอกนะครับ ห่วงเชื่อมด้วยนะครับ นี่ครับ เก่ามากเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ พี่ดูนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นข้างอัดกระบอกด้วยนะครับ <coughs> เนี่ยครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้เอาไป900 บาทนะครับ เหรียญหลวงปู่สุขเอาไป900 บาทนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเหรียญ <coughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ทิมนะครับพี่นะเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเหรียญไตรมาสปี18นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับดูนะครับคมๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญสวยๆคมๆนะครับมีหมายเลขนะครับ <coughs> นี่ครับมีหมายเลขแบบนี้นะครับ757นะครับหมายเลขนะครับมีโค้ดด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ดูนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับสวยๆเลยนะครับด้านข้างนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมไตรมาสนะครับ นี่ครับเอาไป900บาทนะครับเหรียญนี้เอา900บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับสมเด็จฐานแซมนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ PPFC ท่านไหนสนใจนะครับองค์นี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ0969026829นะครับ นี่ครับพระสมเด็จเก่าๆพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับดูนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมองค์นี้นะครับ นี่ครับ 1,000 บาทนะครับพี่ 1,000 บาทนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับเหรียญหนาๆเลยนะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ เหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยนะครับ เหรียญสวยมากเลยนะครับ นี่ครับปี13นะครับพี่เหรียญสวยมากเลยนะครับ นี่ครับเอาไป700บาทนะครับเหรียญนี้เอาไป700บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญลงยานะครับดูนะครับ หลังเรียบนะครับเหรียญลงยานะครับ นี่ครับ เหรียญพระครูพิบูลนะครับเหรียญพระครูพิบูลนะครับ นี่ครับเหรียญเก่าๆเลยนะครับลงยาเก่ามากเลยนะครับพ.ศ. 2481นะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับอายุ61ปีนะครับดูนะครับ พระครูพิบูลยัดคณาลักษณ์อะไรนะครับเนี่ยแบบนี้ครับ เนี่ยครับเก่าๆเลยนะครับเหรียญนี้เอาไป700บาทนะครับแบ่งปัน700บาทนะครับ นี่ครับต่อมาครับเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมปี18นะครับ นี่ครับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมปี18นะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับเหรียญสวยๆเก่าๆนะครับบ้านๆเลยนะครับ นะครับเหรียญฉลองอายุครบ8รอบนะครับปี18นะครับ นี่ครับ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับดูนะครับเหรียญนั่งพานสวยๆเลยนะครับผิวเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับเหรียญนี้สวยๆเลยนะครับ นี่ครับเอาไป700บาทนะครับเอา700บาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเหรียญสวยๆคมๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญเสือเพ่นแบบนี้เลยนะครับสวยๆคมๆมีโค้ดนะครับ นี่ครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆด้านข้างเนี่ยมีกระหนกยัน สวยงามเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับด้านหลังเนี่ยเป็นยันปี21นะครับนี่ครับ สวยมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับเอาไป700บาทนะครับพี่ราคาแบ่งปันนะครับ นี่ครับแบ่งปันนะครับต่อมาองค์นี้ครับเป็นเหรียญ นาคปกนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญ8รอบนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้ครับสวยๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับมีโค้ดด้วยนะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟสวยมากนะครับ นี่ครับเหรียญทองแดงผิวไฟสวยมากเลยนะครับ นะครับปี18นะครับเป็นเหรียญไตรมาสด้วยนะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยนะครับเอาไป800บาทนะครับเอา800บาทนะครับเหรียญนี้ ต่อมานะครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อคล้ายนะครับหรือหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับวัดสวนขันปี2500นะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยนะครับพี่ๆ FC นะครับ นี่ครับ เหรียญเก่าสวยบ้านๆเลยนะครับเก่าเก็บเลยนะครับ นี่ครับเหรียญสวยคมชัดมากเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับวัดสวนขันนะครับสวยมากเลยนะครับ ปี2500นะครับพี่นะครับองค์นี้เอาไป700บาทนะครับเอาไป700บาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับปี17นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่ครับเหรียญสวยๆคมๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ ปี17นะครับหลวงปู่ทิมนะครับ สวยมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเหรียญเจริญพรบนนะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยนะครับเหรียญนี้ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเอาไป700บาทนะครับ <coughs> นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ต่อมาเป็นองค์นี้ครับเป็น กะลาแกะนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ องค์นี้ครับ เป็นกะลาแกะนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับกะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยครับพี่ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ มีรอยจานนะครับแบบนี้เลยนะครับ เป็นรอยจานยันแบบนี้เลยครับพี่นะสวยๆเลยครับ นี่ครับกะลาแกะหลวงพ่อน้อยนะพี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ พี่องค์นี้นะครับ สวยมากนะครับ องค์นี้เอาไป800 บาทนะครับกะลาแกะนะครับ ต่อมาองค์นี้ครับ เป็นเหรียญดาวเทียมหลวงพ่อสว่างนะครับ ปี15นะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากพี่นะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อปลอดภัยนะครับ หรือหลวงพ่อสว่าง นะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นเหรียญปลอดภัยดีมากเลยนะครับแคล้วคลาดนะครับ หลวงพ่อองค์นี้นะครับ นี่ครับเหรียญกระไหลทองสวยมากเลยนะครับ เหรียญนี้ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญนี้สวยๆเลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ เหรียญนี้เอาไป700 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็น หลวงปู่ทวดนะครับ ปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เป็นรูปหล่อนะครับ นี่ครับ เป็นหล่อนะครับ ปั๊มซ้ำหล่อปั๊มซ้ำนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับผม นี่ครับเหรียญนี้สวยมากนะครับ เป็น หล่อโบราณนะครับ ปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับ องค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับด้านบน บนศีรษะนะครับ มีวงเดือนด้วยนะครับ นี่ครับพี่เห็นไหมครับสวยๆเลยครับ มีวงเดือนด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับ มีวงเดือนด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ รุ่นอรหันต์นะครับ นี่ครับ ที่ระลึกในงานผูกพัทผูกลูกนิมิตวัดแม่น้ำคูนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ พี่เหรียญนี้เอาไป700 บาทนะครับ เหรียญวงเดือนด้วยนะครับ นี่ครับเอาไป700 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญเลื่อนปี08เนื้อทองแดงนะครับสวยมากเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับเหรียญเก่าสวยมากเลยนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นเหรียญเมตตาแคล้วคลาดนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับเส้นคมๆนะครับวิ่งผ่าแก้มเข้ามาเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับเส้นคมๆเลยนะครับ <coughs> เนี่ยครับสวยๆนะครับปี08นะครับ เนี่ยครับมีเมตตาสวยงามเลยนะครับดูนะครับ เนี่ยครับเหรียญนี้นะครับคมๆสวยๆเลยนะครับพี่นะครับมีเมตตาด้วยนะครับ องค์นี้เอาไป800 บาทนะครับพี่เอา800 บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็น ล็อกเก็ตเลี่ยมกรอบเงินแท้เลยนะครับ นี่ครับเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ นี่ครับล็อกเก็ตหลังนกยุงนะครับเขาเรียกล็อกเก็ตหลังนกยุงนะครับ สวยๆเลยนะครับงานขาวดำนะครับ นี่ครับเอาไป 1,000 บาทนะครับเลี่ยมกรอบเงินนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อกั่นกระไหลทองนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกั่นกระไหลทองนะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับเก่าๆเลยนะครับหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับ เนี่ยครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเอาไป700 บาทนะครับหลวงพ่อกั่นเอาไป700 บาทนะครับ ต่อมานะครับหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับพี่ นี่ครับเหรียญเสมาหลวงพ่อขันนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับนี่ครับมีเม็ดตาสวยงามมากเลยนะครับ เหรียญนี้สวยมากเลยนะครับ รูปทรงสวยมากเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับวัดนกกระจาบนะครับสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ เอาไป700 บาทนะครับเหรียญนี้เอาไป700 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับนี่ครับเหรียญสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับเอาไป500 บาทนะครับเอาไป500 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระ ตุ๊กตาวัดพับนะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ พระตุ๊กตาวัดพับเก่าๆสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ เนื้อหาจัดจ้านมากเลยนะครับดูนะครับนี่ครับ เนื้อหาจัดจ้านมากเลยนะครับองค์นี้นะครับตุ๊กตาวัดพับนะครับ เอาไป700 บาทนะครับตุ๊กตาวัดพับนะครับ ต่อมานะครับพระปิดตาเนื้อผงขาวนะครับเนื้อเก่ามากนะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อผงขาวนะครับ เนื้อเก่ามากเลยครับเนื้อมันๆเลยนะครับเนื้อเก่ามันมากเลยนะครับองค์นี้ นะครับเนื้อเก่าเนื้อจัดนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเนื้อเก่าเนื้อจัดมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ เอาไป500บาทนะครับพี่นะเอาไป500บาทนะครับเนื้อมันๆเก่าๆแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็น หลวงปู่บุญนะครับนี่ครับ หลวงปู่บุญเนื้อผงยาจินดามณีนะครับดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ดูนะครับนี่ครับ เนื้อผงยาจินดามณีเก่าๆนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับเอาไป700บาทนะครับพี่นะเอาไป700บาทนะครับ <coughs> ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็น เหรียญเสมา8รอบนะครับเนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับดูเนื้อตะกั่วเก่าๆเนี่ยดูด้านข้างแบบนี้เห็นเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ เนื้อตะกั่วนะครับดูนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับมีต่อโค้ดด้านข้างด้วยนะครับ เหรียญสวยคมมากเลยครับมีรอยจานด้วยนะครับนี่ครับ เหรียญสวยคมมากมีโค้ดศาลาด้วยนะครับดูนะครับ นี่ครับแล้วก็มีเส้นวงเดือนนะครับมีรอยจานนะครับ สวยมากเลยพี่นะครับนี่ครับเป็น เหรียญแผ่นปั๊มนะครับ ลองพิมพ์ครั้งแรกนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆนะครับเหรียญส่วนใหญ่อยู่กับพวกกรรมการวัดนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ เหรียญสวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับแบบเขาเรียกว่า limited นะครับพี่ของหายากนะครับแบบนี้นะครับ ไป 1,000 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ครับ เก่าๆเลยครับพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับเก่าๆนะครับดูนะครับ นี่ครับมีรอยจานด้วยนะครับดูครับ รูปหล่อมีรอยจานเก่าๆเลยนะครับนี่ครับ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับสวยๆนะครับเก่าๆนะครับ นี่ครับรูปหล่อเก่าๆเลยนะครับหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะครับ นี่ครับมีรอยจานด้วยนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ต่อมาอีกองค์หนึ่งก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับอันนี้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้านะครับสวยงามมากนะครับมีเม็ดตาด้วยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับมีเม็ดตาคมๆเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับมีรอยจานด้านล่างด้วยนะครับดูนะครับนี่ รอยจานเก่าๆเลยครับพี่สวยๆเลยนะครับ นี่ครับเอาไป 1,200 บาทนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรกนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับหลวงพ่อท่านคล้ายรุ่นแรกนะครับ นี่ครับเหรียญเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญนี้เอาไป700 บาทนะครับเอาไป700 บาทนะครับเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับเอาไป700 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับทันท่านนะครับ ทันตัวท่านนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับเอาไป 1,000 บาทนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับ ต่อมาครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับองค์นี้นะครับดูนะครับ นี่ครับเนื้อเก่ามากเลยครับเนื้อหาสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับ นี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับ0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ <coughs> มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ